สรยุทธฟาดกลับชาวเน็ตปมดราม่าวางยาสลบแมวลั่นมันคนละประเด็น ประเด็นการใช้ยาสลบแมวเพื่อถ่ายละคร แม่หยัวกำลังร้อนแรงบนโลกออนไลน์ จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบนแม่หยัว โดยชาวเน็ตต่างออกมาแสดงความกังวลต่อความปลอดภัยของน้องแมว เนื่องจากการวางยาสลบมีความเสี่ยงต่อชีวิตสัตว์ ความกังวลต่อความปลอดภัยของแมว ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความกังวลต่อความปลอดภัยของแมวที่ถูกวางยาสลบ โดยเฉพาะภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นว่าแมวกำลังกระตุกเกร็งพวกเขาชี้แจงว่าการวางยาสลบเป็นเรื่องอันตราย และไม่เหมาะสมกับการใช้เพื่อความบันเทิงข้อมูลจากสัตวแพทย์หลายท่านยืนยันว่า ทุกการวางยาสลบมีความเสี่ยง และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของสัตว์ สรยุทธสวนกลับชาวเน็ตมุมมองของชาวเน็ต หลังจากเกิดดราม่าขึ้น สรยุทธสุทัศนจินดาได้เข้ามาตอบโต้คอมเมนต์ของชาวเน็ตที่กล่าวว่า พวกดราม่ามันก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่นี่แค่ยาสลบ โดยเขากล่าวว่า มันคนละประเด็นไหมครับวางยาสลบแมวซึ่งเสี่ยงต่อชีวิตแมวเพื่อความบันเทิง มุมมองของชาวเน็ต บางส่วนของชาวเน็ตมองว่าการใช้ยาสลบแมวเพื่อถ่ายละคร เป็นเรื่องที่รับไม่ได้พวกเขาเชื่อว่าสัตว์ควรได้รับการปฏิบัติอย่างดีและไม่ควรนำมาใช้เพื่อความบันเทิงพวกเขายังตั้งข้อสงสัยว่าการวางยาสลบอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของแมวในระยะยาว การชี้แจงของผู้กำกับ ผู้กำกับละคร แม่หยัว สันต์ ศรีแก้วหล่อได้ออกมาชี้แจงเป็นข้อๆและอัปเดตอาการของน้องแมวดำ เพื่อให้ทุกคนสบายใจว่าแมวยังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามการชี้แจงนี้ยังไม่สามารถคลายความกังวลของชาวเน็ตได้ สรุป ประเด็นดราม่าการวางยาสลบแมวเพื่อถ่ายละคร แม่หยัว ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงชาวเน็ตส่วนใหญ่ยังคงแสดงความกังวลต่อความปลอดภัยของแมวและเรียกร้องให้มีการปฏิบัติต่อสัตว์อย่างดี